ในวันหนึ่งคือกำลังใจสำคัญสุดในเรื่องที่น้องก๊อตต้องรับมือกับคุณพ่อเนาะ
ครับ
และพอทุกอย่างผ่านพ้นไป ริชชี่เป็นคนที่บอกเองว่าไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าเกิดว่าหมดปัญหานั้นแล้วอ่ะไม่ต้องโทรมาบ้างก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับมันเป็นช่วงที่ละครกำลังจะปิดกล้องเนาะเขาก็เลยบอกเราแบบตรงๆว่าแบบเออก็เดี๋ยวค่อยยังไม่ต้องคุยก็ได้
พี่พูดว่า
มันเหมือนแบบที่ผ่านมาเวลาคุยอะค่ะเขาก็จะพูดตลอดว่าแบบเออเนี่ยแบบคุยเรื่องงานแล้วก็แบบจะพูดเรื่องแบบ
คือผมก็ไม่ชัดเจนด้วยแหละ
พูดพูดเวลาคุยอะค่ะเขาก็จะพูดเหมือนกับว่าเออช่วงนี้เขาเศร้าคุยกับเราแล้วดีขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแบบเราก็จะช่วยแบบในช่วงที่เขาเศร้าเราก็ช่วยได้เราก็ช่วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าถ้าแบบเขาดีขึ้นแล้วกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แล้ว happy แล้วเราก็ไม่ต้องคุยกับเขาเราก็ได้ให้เขากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะที่ผ่านมาเขาก็แบบ เขาก็มีอยู่ใช้ชีวิตมีความสุขอยู่แล้วแบบที่ไม่ได้มีเราอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบเราผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็แบบอ่ะคุยเรื่องงานเพราะว่าทำงานด้วยกันเขาอยากปรึกษาเนี่ยแบบพูดเรื่องบทนู่นนี่นั่นหลังเลิกงานเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าอ๋อเพราะมันเป็นเพราะเรื่องงานก็เลยคุยด้วยได้แต่เนี่ยพอนี่จะจบงานแล้วหนูก็เลยแบบไม่มีอะไรให้คุยแล้วนะแบบว่าจบงานแล้ว
ค่ะ อันนี้พี่ถามตรงๆนะ หนูดักคอไว้ก่อน หรือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
หนูมันยังไม่อยากแบบสนิทกับใครมากขนาดนั้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็เรารู้สึกนิดๆว่าเขาดูแบบอินผิดปกติ แล้วเราก็เล่นละครมาเยอะ เราก็รู้สึกว่าแบบเขาอาจจะยังไม่เคยเล่นละครที่แบบคู่กับผู้หญิงอะไรจริงจัง เขาคงจะแบบอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบการเล่นละครมันสนิทกันนะ
เหมือนแบบ เขาอาจจะคิดว่า
มันแบบในบทมันบางทีเราเล่นแบบ
อ๋อบทบทพาไป
แค่
อะไร
อืม
เฉพาะ
อ่าบท
ใช่
ในบท
พาไปหรือเปล่าอะไร
เราเล่น
อืม
เงี้ยแบบ
บทแบบซีนรักกันมาก
ถ้าปิดกล้องแล้วอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ในมุมมองเขาซึ่งเราก็เข้าใจเป็นแบบเหมือนเขาอยู่ใน
ค่ะค่ะ
safe zone อย่างที่เขาบอกเขาก็ไม่ได้อยากสนิทกับใครอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะโอเคก็ยังเป็นเพื่อนกันก็เราก็ถอยถอยมาก่อนถอย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ถอยมาตั้งหลักก่อน
ทำไมก็ไม่พูดตรงๆไปเลยว่าชอบจะจีบแล้วนะ
อ่า
หรือหรือตอนนั้นตัวเราเองก็ยังไม่มั่นใจหรือมั่นใจแล้ว
ใช่ครับยัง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 ตัวเราก็ยังแบบยังไม่มั่นใจด้วยว่าแบบเฮ้ยมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยครับเราไม่มีโอกาสได้ไปเดทกับเขาเลยชวนไปไหนเราเขาก็ปฏิเสธเหมือนกับว่าง่ายคือเหมือนจีบไม่ติดอ่ะแต่เราก็ไม่ได้พูดชัดเจนไงว่าเราจีบเพราะเราดูดูดูเชิงเขาก่อนเราเรากลัวเขาแบบไม่โอเคกับที่เราทำอะไรเงี้ยเราก็เลยถอดใจก่อนอะไรเงี้ยครับถอยออกมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แสดงว่ามีความถอดใจนิดนิด
อืม
ก็ใช่ครับถอดใจถอดใจ <laughs> มีความถอดใจใช่แล้วก็เหมือนช่วงนั้นมันบวกกับว่าเขาก็อ่ากลับเชียงใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
นั่นคือจังหวะที่ละครถ่ายเสร็จ
ๆค่ะ
มันก็เป็นช่วงที่ห่างกัน
อื
ใช่ใช่
ริชชี่แอบรู้สึกว่าอะไรมันหายไปไหมคะ
ม
ตั้งแต่คุยกับเขาที่แรกเขาทักมา หนูก็คิดว่าเดี๋ยวสักแป๊บนึงเขาก็คงแบบหายไป <laughs> เพราะหนูรู้สึกว่าเหมือนเหมือนไอ้เรื่องที่เขาพูดเรื่อง forever อะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีแฟนไม่ชอบอะไรตั้งแต่เด็ก เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันมันไม่ตลอดไปคบกันตอนนี้มันมันหนูชอบอะไรที่มันตลอดไปแล้วก็แบบที่เรารู้สึกว่าเราแบบมั่นใจได้อย่างพี่สาวความรักอะไรพวกเนี้ยค่ะหนูว่ามันไม่มีวันหาย
อืม
ความรักในครอบครัวอะไรเขาก็จะพูดเหมือนกันว่าแบบความรักในครอบครัวกับพี่สาวกับพ่อแม่เนี่ยมันมันมันอยู่แล้วมันคือ
มัน ใช่ใช่
forever อยู่แล้วแต่ว่าถ้าความรักกับคนอื่นมันอาจจะแบบไม่มั่นคงหรือว่าไม่ถาวรเหมือนกับความรักของครอบครัวซึ่งเราก็เข้าใจนะมุมมองเขาอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่เขาหายหายไปจางๆไปอะ คิดถึงไหม
<laughs> มันก็
นิดนึงแหละ
เออ
ก็ก็มีบ้างค่ะแล้วก็เหมือนพอแบบเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเนี่ยเวลาผ่านไปช่วงนึงคือเราเป็นคนแบบชอบคิดทุกอย่างเป็นทฤษฎีอะค่ะรู้สึก
ใช่
อืม
ว่ามนุษย์คนเราพอผูกพันอะไรกับอะไรช่วงนึงแล้วพอผ่านเวลาไปเท่านี้เดี๋ยวมันก็จะลืมก็จะหายมันจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ลืมแล้วเสร็จพอเหมือนเรารู้สึกว่าโอเคแล้วลืมแล้วเริ่มเริ่มแบบกลับมา happy เหมือนเดิมแล้วอยู่ดีก็ทักมาค่ะเราก็จะเป็นแบบ หืมเป็นแบบว่า
เฮ้ย เออ ให้รู้สึกอย่างนี้บ้าง
เออ
เชียร์แทบแย่
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นช่วงโปรโมทละครก็กลับมาเจอกันอีกรอบเขาก็ออกจาก safe zone มากขึ้นบวกกับว่าโปรโมทละครก็เจอกันบ่อยขึ้นเขาก็จะมีแต่เรื่องมาให้เราปรึกษาไงปรึกษาไปปรึกษามาอ่ะรู้สึกเหมือนเดิมแล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มต้น
ค่ะ อืม
อยากจะชัดเจนกับเขาอีกรอบนึง
โชว์ความชัดเจนโดย
เออ
พอมันอยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกันมากขึ้นที่ไม่ใช่กองละครแล้วเราก็ชวนเขาเล่นครับหาอะไรเล่นนู่นนี่นั่น
ค่ะ
skinship กันมากขึ้นนู่นนี่นั่นเผื่อจะรู้สึกเขินบ้างเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
แอบจับมือขอเล่นมืออะไรเงี้ยไลน์หากลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
คราวนี้การชวนกินข้าวก็ไม่ได้อยู่ในภาวะลดน้ำหนักแล้ว
พาไปกินข้าวครั้งแรกเป็นเรื่องใหญ่ของริชชี่มาก
<laughs> เออที่บ้านหนูเขาจะมีแบบแอปที่เช็คตลอดว่าหนูอยู่ตรงไหนออกไปตรงไหนแล้วแม่ก็จะดูตลอดเวลาเพราะเมื่อก่อนเขาจะแบบรับส่งและเฝ้าเราตลอดเนี้ยค่ะแล้ววันนั้นก็เหมือนกับว่าทำงานแล้วก็เลิกดึกกลับมาเขาก็บอกว่าแบบหิวข้าวไปกินข้าวกันไหมแบบมันใกล้มากเดินออกไปนิดเดียว
อืม
ใช่
แต่คือหนูก็แบบอ่ะกลับไปล้างหน้าเปลี่ยนชุดก่อน แล้วมาม่าก็รู้สึกว่าอ่ะเข้าถึงบ้านแล้วมันก็จะติ้งเวลาเราถึงบ้านเงี้ยค่ะแล้วเราก็ฟึบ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 ไหลออกไปจากแบบที่พักเราอีกมาม่าก็โทรมาพี่สาวก็โทรมาคือในนั้นจะมีคุณพ่อคุณแม่ก็พี่สาวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็โทรโทรแล้วแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเขินเขาที่แบบว่าแบบคนโทรตามตลอดก็ไม่กล้ารับ
ปกติลิชชี่จะคือแบบว่าไม่ไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับแบบทำงานเสร็จก็คือกลับบ้านแล้วพอเริ่มเริ่มเหมือนแบบเริ่มมาเปลี่ยนที่อยู่เริ่มมาโปรโมทละครอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาไปกินข้าวที่อื่นอะไรเงี้ยกับผมอะไรเงี้ยแม่เขาอาจจะตกใจเปล่า
พยายามถามว่าออกไปไหนเพราะแม่รู้สึกว่าเซเว่นอะไรนู่นนี่เราก็ไม่ออกอยู่แล้วเพราะมันดึกแล้วแม่ก็เลยเป็นห่วงมากว่าไปไหน
พอรับสายก็ไม่ได้รับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอแบบพอรับปุ๊บแบบแม่ก็แบบแต่คือหนูแปลกใจมากว่าเหมือนแม่รู้อยู่แล้วว่าแบบน่าจะเป็นก๊อตเพราะว่าแม่ก็บอกว่าลิศแบบไม่น่าออกไปไหนแล้วก็ไม่น่าออกไปกับใครแล้วก็เหมือนช่วงนั้นเราเวลาเราทำอะไรเราคุยกับแม่ตลอดบอกตลอดอยู่แล้วว่าแบบชีวิตเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แม่ก็บอกรู้อยู่แล้วแต่แบบวันหลังต้องรับแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรารับแม่ก็แบบอยู่กับใคร แล้วหนูก็แบบเออเออหนูก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าแบบ <laughs> อยู่ดีก็มาไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะแล้วแม่ก็อยู่กับก๊อตใช่ไหมแล้วหนูก็แบบ
ค่ะค่ะ <laughs>
ทำไมแม่รู้อะแล้วแบบแม่ก็แบบก็หนูไม่ได้มีเพื่อนอยู่แล้วหนูไม่
แม่เดาไม่เห็นยากเลย
เดาไม่เห็นจะ
แม่เป็นเพื่อน
ใช่ไหม
ยากเลย
ตอนนั้นตอนนั้นผมเป็นเพื่อนคนเดียวของเขาเพื่อนสนิทที่แบบ
ค่ะ
เจอกันบ่อยมากๆเจอกันบ่อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แม่คิดอยู่แล้วหรือเปล่าว่าหนูแบบต้องแบบมีอะไรแน่เลย
คือแม่กับพ่อก็พูดว่าแบบ เขาอะรู้อยู่แล้วว่าแบบหนูแบบว่าเหมือนน่าจะชอบก๊อตเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบถ้าไม่สนใจหรืออะไรตั้งแต่เด็กหนูไม่เอาเลยไม่แบบไม่มองหน้าใครเลยไม่คุยกับใครเลยต่อให้แบบว่า แบบอยู่ตรงหน้าหนูเงี้ยค่ะถ้าหนูไม่สนใจหนูก็แบบเหมือนแบบทุกอย่างเอาโฟกัสแล้วหนูก็แบบเดินแบบไม่มองเป็นคนแบบ
เมินเมิน
เดินตาลอยไปแล้วนะ
อยู่ในคอร์ตแบดก็จะเดินตึ้งตึ้งตึ้งเข้าสนามแล้วก็เดินออกเหมือนเราจะโฟกัสแค่นั้นแล้วซึ่งแบบแค่เขาทักมาแล้วเราตอบพ่อกับแม่ก็รู้แล้วว่าแบบ
ค่ะ อืม
มีใจมีใจ
น่าจะมี <laughs>